ไม่เป็นไรครับ ผมชื่อฟิลนะครับ ผมเพิ่งมาเรียนวันนี้วันที่สองเองครับ
อ๋อค่ะแล้วเป็นไงบ้างเที่ยวทั่วหรือยัง
ยังเลยครับว่าจะหาคนพาเที่ยวอยู่
งั้น
เย็นนี้เจอกันที่ท่าน้ำนนท์นะครับ บ๊ายบาย
เอ้าฟิลทำไมมาช้า
พอดีหลงทางนิดหน่อยนะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวก็ชินเอามาเหนื่อยๆกินน้ำหน่อย
ขอบคุณครับ
โอเคไปเดี๋ยวไปขึ้นเรือกัน นนทบุรี นนทบุรี นี่เป็นแดนโสภา โอลุ่มเจ้าพระยา แผ่ให้ความเมตตา หล่อชีวาพ้องเราชาวนนท์ นนทบุรี นนทบุรี นี่เป็นแดนไม้ผล นนทบุรีก็เป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีสวนผลไม้ที่มีชื่อเสียงเลยแหละ
แล้วมีผลไม้อะไรบ้างล่ะเราลืมแล้ว
ก็มีอยู่หลายอย่างนะแต่ที่ขึ้นชื่อเลยก็คือทุเรียน
อ๋อทุเรียนที่เขาเรียกว่าทุเรียนนนท์นะนะ
ใช่แล้ว และความเป็นอยู่ของคนนนท์นะก็เป็นความเป็นอยู่ที่แบบเรียบง่าย
จังหวัดนนทบุรีเป็นที่ราบลุ่มและมีความอุดมสมบูรณ์ จึงมีผู้คนมาตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชนอย่างหนาแน่นตามริมแม่น้ำเจ้าพระยามาตั้งแต่อดีต โดยเฉพาะชาวมอญเป็นชนชาติที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน มีภาษาและวัฒนธรรมเป็นของตนเอง
จะให้ญาติโยมได้ทราบถึงนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องมอญคือสมัยโบราณจริงๆนั่นน่ะ เอาตั้งสมัยกรุงศรีอยุธยามอญได้เข้ามาอยู่ในสมัยพระนเรศวรมหาราช ครั้งที่กรุงศรีอยุธยาแตกแล้วมาถึงกรุงธนบุรี ชาวมอญได้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารพระเจ้าตากสินมหาราชอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้วัฒนธรรมทั้งหลายเนี่ยในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยปัจจุบันนี้ก็มีชุมชนเหล่านั้นนะอยู่ ยกตัวอย่างบ้านสำแล บ้าน อังคณายบ้านบิเลน บ้านเกาะเกร็ดแต่เฉพาะที่เกาะเกร็ดมีกลุ่มหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งมีอาชีพชำนาญการปั้นปั้นหม้อ เรียกว่ากวาเลมาย ปัจจุบันนี้อยู่ที่มะละแมง อาชีพช่างปั้นเนี่ยก็เป็นอาชีพเสริมของข้าราชการมอญ แล้วก็ประเพณีของมอญเนี่ยมีข้อปลีกย่อยแตกต่างอย่างเช่นกรณีสงกรานต์เนี่ยขึ้นปีใหม่ของมอญเนี่ยก็เป็นสงกรานต์เดียวกับไทยแต่ของมอญเนี่ยเรานับเนื่องตั้งแต่ตรุษ วันท้ายสงกรานต์หลังจากนั้นเจ็ดวันเนี่ยก็จะมีจัดขบวนแห่ในขบวนแห่ก็จะมีน้ำหวานด้วยมีปลา มีนกเพื่อที่จะให้ทานกับสัตว์เป็นการสะเดาะเคราะห์
วิถีชีวิตชาวจังหวัดนนทบุรี และชาวมอญรามัญ มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายแฝงไปด้วยเสน่ห์ ทำให้จังหวัดนนทบุรียังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในวันหยุด พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยไมตรีจิต ให้มาสัมผัสกับความงดงามอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างใกล้ชิด และยังสามารถค้นหาความรู้สึกอันน่าประทับใจเหล่านี้ได้ด้วยตัวของคุณเองที่จังหวัดนนทบุรี
ไม่แล้วขอบคุณนะที่พาเรามาเที่ยว เราได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย
เราก็ดีใจนะที่ยังมีคนสนใจประวัติของจังหวัดนนท์อยู่อ่ะ
นี่ก็เย็นมากแล้ว เอากลับบ้านกันเถอะ
จากต้นน้ำเดียวกัน แตกออกไป เป็นหลายนาที เส้นทานไหล ห่างไกลเหลือที่ จะมีวันบรรจบที่ใด